รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ๊ย ใครน่ะ น่ารักจังเลย สวัสดีครับน้อง น่ารักจัง
สวัสดีค่ะพี่ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือพี่จะบอกน้องว่าน้องยังโสดหรือว่ามีแฟนแล้ว พี่เหงา พี่โสด พี่ไม่มีแฟน
ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ
ชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อมาเบลค่ะพี่ แล้วพี่อะคะชื่ออะไร
อ๋อ ผมชื่อสกายครับ มาเบล พรุ่งนี้ไปเดทกับพี่ไหม พี่ไม่มีคนสนใจอะ พี่ยังโสด
อ๋อค่ะ พี่สกาย
พรุ่งนี้นัดกันนะ สิบโมง
ค่ะ พี่สกาย
งั้นพี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย น้องมาเบลครับ น้องมาเบล
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่อยากจะพาหนูไปสวนดอกไม้ที่เขาหลวงอ่ะ เห็นเขาว่ามันสวยมาก
จริงเหรอพี่
จริงสิ
ณ เวลาเดิมตามที่พี่บอกเลยนะ สิบโมง
ครับผม น้องมาเบล โห มาตามนัดเลยนะเนี่ย มาตรงเวลาเชียว
ใช่พี่ ไหนบอกว่าจะพาไปสวนดอกไม้ที่บนเขาหลวงล่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปนะ ไปขึ้นรถได้เลย
ค่ะพี่สกาย
เอ้า ไหนสวนดอกไม้ล่ะ หรือว่าจะปิดไปแล้ว
น้องว่าอาจจะย้ายสาขามั้ง อาจจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็ได้
ประมาณนั้นแหละ พี่ว่าเดี๋ยวไปศาลเจ้าแทนเถอะ
โอเคเลยพี่สกาย น้องก็อยากไปศาลเจ้าพอดี นี่พี่ มันไปถนนนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ นี่คือทางลัด นี่จำได้ไหม
จำอะไรอ่ะพี่สกาย น้องไม่รู้เรื่อง
พี่เคยเล่นกับน้องได้ไงสไลเดอร์นี้อะจำได้ไหม
น้องจำไม่ได้อ่ะ ขอโทษทีนะ
น้องบอมเบลครับ
ว่าไงพี่สกาย
แต่งงานกับพี่นะ
อุ๊ย ให้ดอกไม้สีโปรดด้วยอ่ะ หุยผู้ชายคนนี้น่ารักจังเลย
กอดพี่สิ
ขอบคุณนะพี่ที่ซื้อดอกไม้มาให้อ่ะ น่ารักจังเลยผู้ชายของน้อง เฮ้ยน้องหิวข้าวอ่ะ ไปกินข้าวกันไหม
ไปสิ น้องมาเบล
น้องมาเบลน่ารักขนาดนี้ จะไม่ให้ไปกินได้ไงล่ะ ข้าวอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ อืม อร่อยจังเลย พิซซ่า
น้องก็รู้สึกอร่อยเหมือนกันพี่ สเต็กโคตรอร่อยมากเลย
พี่ก็กินอยู่ อร่อยมากเลยใช่ไหมมาเบล
ดูสเต็กสิพี่ น่ากินมากเลย แถมยิ่งอร่อยด้วย มีไส้กรอกแถมด้วย ของพี่สกายล่ะ
ของพี่เป็นพิซซ่านะ อร่อยมากด้วย เธอจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม มาเบล ไปเที่ยวกันอีกไหม
พี่สกาย น้องรู้สึกว่าน้องอยากนอนแล้วอ่ะ น้องยังไม่อยากไปเที่ยวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ส่งที่บ้านนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่คุณเป็นใครมาอยู่หน้าบ้านฉัน
นี่มาเบลคนที่ตัวต่ำมาก่อนปะ
ใช่ แล้วมีปัญหาอะไร
เป็นแฟนกันไหม
โอ๊ย ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากมีแฟนกับคนที่เคยบูลลี่ฉันมาก่อนอย่า ตลกอ่ะ แล้วอย่างนี้ ฉันก็มีคนที่รักแล้ว ออกไป
ครับครับครับ
ออกไปเลยนะ คนที่เคยบูลลี่ฉัน ยังมีหน้ามาขอฉันเป็นแฟนอีก เตง ฉันมีเรื่อง
เรื่องอะไรเหรอเตง
คนที่เคยบูลลี่ฉันว่าต่ำมาดิ จู่ๆก็มาขอฉันเป็นแฟน ฉันโกรธมันมากเลยตัวนะ เราก็เลยกระซิบบอกตัวเองว่า ยังมีหน้ามาขอฉันเป็นแฟนอีก
อุ๊ยตลกจังเตง คุณบูลลี่มาขอเป็นแฟน
ใช่ เดี๋ยวฉันขอเข้าบ้านแล้วนะ เตงเตงเตงไปร้านอาหารหรูกับฉันไหม
ไปสิ
เอ๊ะสาวสาวที่อยู่ข้างพี่นี่ใครอ่ะ
อ๋อ มีเพื่อนเตงอยู่หนึ่งคนด้วยนะ ชื่อปลายฟ้า แล้วก็เพื่อนผม ชื่ออิงอิง รุ่นเดียวกันกับเธอด้วยนะ
สวัสดีอิงอิง ว่าแต่เธออยู่โรงเรียนอะไรเหรอ
อยู่โรงเรียนเขาสิงห์วิทยา
แอล แล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
โรงเรียนสักุระวิทยาดิ
เราก็เรียนอยู่โรงเรียนนี้เหมือนกัน โรงเรียนสักการวิทยานะที่เธอพูด อ้าวมาเบล เธอก็สวยขึ้นนะเนี่ย อุ๊ยปลายฟ้าก็สวย ก็สวยนะทุกคนนี่แหละ ตัวมัมจะแค่เพื่อ ไม่ได้เจอกันนานๆเรามากอดกันหน่อยเร็ว หุยปลายฟ้าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ทุกคนมานี่รวมถึงเตงด้วยนะ เดี๋ยวเรานั่งรถข้างถนนนะ เดี๋ยวให้รถผู้โดยสารที่มีที่นั่งสี่คนน่ะ พาเราไปเขาสิง พี่คะจอดรถหน่อยค่ะ ทุกคนฟังเราก่อน คือเราตั้งใจจะพาพวกเรามาที่นี่อะ
เราเคยมาที่นี่แล้ว
อาหารมันรสชาติยังไงอิงอิง มันอร่อยมากเลย เราบอกไว้ เดี๋ยวเราขอกินก่อนนะ
อืม อร่อยจังเลย
หุยเนื้ออร่อยจังเลยกับข้าว
หุยกินคู่
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
เตง
ว่าไง
คือเป็นแฟนกันนะ อ่ะ มากอดกัน